เมฆจิรกิตติ์ย้ำ เป็นกำลังใจให้ ตง ในซีรีส์ iQIYI Original My Stand IN ตัวนายตัวแทน สนุกเข้มข้นทุก อี พี อย่างต่อเนื่องสำหรับซีรีส์ iQIYI Original My Stand IN ตัวนายตัวแทน ที่แฟนๆต่างพากันพร้อมใจยุ่มหลังคุณ ชายหมิง สามารถรับชมซีรีส์ได้ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาดูออนไลน์บนแอปพลิเคชัน iQIYI iQIYI และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น เมฆจิรกิตติ์ถาวรวงศ์เผยว่า ในซีรีส์ My Stand IN ตัวนายตัวแทน ในเรื่องผมรับบทเป็น ตง เป็นซุปตานักบูชื่อดัง ผู้มีแผ่นหลังอันสวยงามเป็นคนทะเยอทะยานรู้จักใช้หน้าตาและเสน่ห์ของตัวเองให้เป็นประโยชน์ พร้อมกับมาสร้างความปั่นป่วนทาง ความรู้สึกให้กับหมิงอีกด้วย โดยใน อี พี ศูนย์จุดสี่ เรื่องราวก็เริ่มเข้มข้นมากขึ้นไปอีก เมื่อโจมาประชุมเตรียมงานหนังเรื่องใหม่กับตงและซอน แต่การประชุมกลับตาลปัตรเมื่อตงและผู้กำกับเป้าทะเลาะกัน พี่เป้าเลยประชดด้วยการดันให้โจขึ้นเป็นพระเอกแทน โจที่ยังโกรธหมิงเลยยอมตกลงเล่นเพื่อเป็นการเอาคืนหมิงและตง โจจึงตัดสินใจไปค้างบ้านพี่วุฒิ แล้วโทรให้หมิงขนของออกจากบ้านตน หมิงไม่พอใจเป็นอย่างมาก บุกมาที่บริษัทเพื่อขอเคลียร์กับโจ โจเลยบอกเรื่องหมิงละเมอชื่อตงออกมา หมิงเสียใจแต่ไม่ยอมแพ้ พยายามจะขอคืนดีจนสุดท้ายโจก็นัดให้หมิงกลับไปเคลียร์กันที่บ้าน แต่ระหว่างที่เคลียร์ หมิงก็ได้รู้ว่าโจกำลังจะเล่นหนังกับซอน ทำให้เข้าใจผิดคิดว่าโจตี้ตัวออกห่างเพราะมีใจให้ซอน หมิงเลยทำร้ายและกักขังโจไม่ให้ไปงานแถลงข่าวเพื่อให้โจโดนถอดออกจากโปรเจกต์ จนทำให้โจถูกขึ้นบัญชีดำไม่สามารถรับงานในวงการได้อีก โจจึงต้องไปรับงานกองหนังนอกที่มาถ่ายทำในไทยและเกิดเหตุการณ์ที่พลิกชีวิตของเขาไปตลอดกาลยังไงผมก็อยากให้ติดตามรับชม iQIYI Original My Stand IN ตัวนายตัวแทน ทุกวันศุกร์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาดูออนไลน์บนแอปพลิเคชัน iQIYI iQIYI และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น พร้อมกับเป็นกำลังใจให้ตงด้วยนะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน iQIYI iQIYI ผ่านอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั้งสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตได้ใน App Store และ Google Play กดดาวน์โหลดฟรี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ไอ ดอท คิวี ดอท เน็ต สแลช เอฟ สามสิบสี่ ไกขีด บี เจ็ด อัปเดตและติดตามความเคลื่อนไหวสาระบันเทิงยอดนิยมแห่งเอเชียได้ทาง Facebook แฟนเพจ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อีกิยีไทยแลนด์ ไอ จี อีกิยีไทยแลนด์ Twitter แอท อีกิยีไทยแลนด์ YouTube อีกิยีไทยแลนด์